ในประเทศที่อากาศร้อนอบอ้าวอย่างเมืองไทย ต้นไม้คือสิ่งสำคัญที่ช่วยลดอุณหภูมิของเมือง และทำให้เมืองน่าอยู่ได้ แต่ทุกวันนี้การพัฒนาอย่างไร้ทิศทางทำให้ต้นไม้ในเมืองจำนวนมาก ถูกตัดหรือไม่ก็อยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ ไม่ว่าจะเป็นการตัดแต่งไม่ถูกวิธี การเทปูนทับโคนต้น ซึ่งหากปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป สิ่งที่หายไปอาจไม่ใช่แค่ต้นไม้และความร่มรื่น แต่คือสิ่งบันทึกประวัติศาสตร์ของเมืองไทยด้วยค่ะ โดยวันนี้นะคะเซียพามาพูดคุยกับอาจารย์ด้านภูมิสถาปัตย์ท่านหนึ่งค่ะ ที่ต้องการจะฟื้นคืนความสัมพันธ์ระหว่างคนกับต้นไม้นะคะ โดยการเก็บข้อมูลต้นไม้สำคัญสำคัญในเมืองเชียงใหม่หลายร้อยต้นค่ะ และเอาข้อมูลเหล่านั้นมาสร้างความสำคัญสร้างความหมาย เพื่อให้คนได้กลับมาผูกพันกับต้นไม้ในเมืองอีกครั้งหนึ่งค่ะ อาจารย์ป้องวรงค์วงศ์ลังกา คืออาจารย์ด้านภูมิสถาปัตย์จากคณะสถาปัตยกรรม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งงานวิจัยปริญญาเอกของอาจารย์ คือการศึกษาต้นไม้ในเชิงภูมิสถาปัตย์ที่ทำให้เกิดพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ในเขตคูเมืองเชียงใหม่ ซึ่งอาจารย์ได้ลงพื้นที่สำรวจและบันทึกข้อมูลต้นไม้ในเมืองเชียงใหม่อย่างละเอียด ทั้งลักษณะทางกายภาพ สรรพคุณทางยา ประวัติศาสตร์ และความเชื่อ เพื่อให้ต้นไม้เป็นมากกว่าต้นไม้ แต่คือบันทึกประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตและเชื่อมโยงกับผู้คน และเมื่อผู้คนรู้สึกเชื่อมโยงกับต้นไม้ สิ่งนั้นก็จะนำมาสู่การเห็นคุณค่าและการดูแลรักษาที่ดียิ่งขึ้น อีกทั้งข้อมูลตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะนำไปเสนอต่อยูเนสโกเพื่อการผลักดันให้เมืองเชียงใหม่เป็นมรดกโลกด้วยค่ะ ก่อนอื่นเลยคำถามแรกคือข้อมูลของต้นไม้เนี่ยสำคัญต่อการขึ้นมรดกโลกยังไงอะคะ
ในการที่เราจะขอมรดกโลกนะครับ มันก็มีกลไกในการแสดงถึงคุณค่าของพื้นที่นั้นๆ ว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่สำคัญพอที่จะกลายเป็นมรดกของโลก
ค่ะ
นะครับ ทีนี้เราก็เลยมาดูว่าแล้วคุณค่าของเมืองเชียงใหม่มันคืออะไร คุณค่าของเมืองเชียงใหม่มันก็มีตั้งแต่คุณค่าเชิงการวางผัง คุณค่าทางสถาปัตยกรรมนะครับ คุณค่าเชิงธรรมชาติที่เมืองมีคุณค่าเชิงวัฒนธรรมนะครับ แต่ว่าความสำคัญของต้นไม้คือมันแทรกอยู่ในทุกๆคุณค่าเลย นะครับ ในวัฒนธรรมของเมืองเชียงใหม่เองก็เกี่ยวพันกับต้นไม้หลายชนิดนะครับ
อืม ค่ะ
ในการวางผังเมืองเชียงใหม่ก็สัมพันธ์กับทิศทาง แล้วก็ยังใช้ต้นไม้ในการเป็น ส่วนหนึ่งที่ใช้การตัดสินใจว่าเราจะมาตั้งเมืองตรงนี้ด้วยด้วยการมีชนิดต้นไม้ตามความเชื่อโบราณแบบนี้ครับแล้วในประเพณีต่างๆที่ใช้ก็สอดคล้องกับต้นไม้แล้วตัว
อ๋อ ค่ะ
ธรรมชาติรอบเมืองเชียงใหม่เองนะครับก็แวดล้อมไปด้วยต้นไม้ดังนั้นมันจึง
ค่ะ
มันจึงเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะจะไม่พูดถึงต้นไม้ในในเชิงคุณค่าของเมืองเชียงใหม่ซึ่ง
อืม
พอเรารวมเล่มเหล่านี้ครับให้มันเป็นข้อมูลเพื่อนำเสนอต่อยูเนสโกต้นไม้มันก็เลยจะต้องมีปรากฏอยู่ตลอดในในเนื้อหาของว่าเมืองเชียงใหม่มีคุณค่ายังไง
แล้วถ้าเกิดเปรียบเทียบระหว่างแบบอย่างเช่นกรุงเทพหรือว่าจังหวัดอื่นๆเนี่ยค่ะความสัมพันธ์ระหว่างคนกับต้นไม้ในเมืองเชียงใหม่นี่มันมีความสัมพันธ์พิเศษอะไรอะคะ
คือผมมองแบบนี้ครับในเมืองไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามบนโลกใบนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
ปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับต้นไม้มันมีโดยธรรมชาตินะครับเราพึ่งพาเราใช้ทรัพยากรหลายๆอย่างนะครับจากธรรมชาติแล้วก็ใช้ต้นไม้แต่ว่า เมื่อถึงเวลาหนึ่งครับ มันเกิดการขาดช่วงกันอย่างเช่นในกรุงเทพ
อ่า
ในกรุงเทพบางครั้งการ ผลิตเครื่องดนตรี ต้องใช้ไม้จากที่อื่นละด้วยการขยาย
อ่าค่ะ
ขยายตัวของเมืองนะครับการทำของเล่นเล็กๆน้อยๆก็ต้องใช้ไม้จากที่อื่นเข้ามาเพราะว่าไม่มีต้นไม้นั้นที่อย่างที่เคยมีนะครับแต่ในขณะที่เชียงใหม่เนี่ยมันวิ่งคู่กันไปเรายังมีป่าไม้แวดล้อมในเมืองมีต้นไม้ในเมืองนะครับอาหารเดิมที่บรรพบุรุษเราเคยกิน
อืม ค่ะ
กับต้นไม้ชนิดนี้มันก็ยังมีให้เรากิน อย่างนี้เป็นต้นครับดังนั้น ไอ้ข้อโดดเด่นของเมืองเชียงใหม่คือด้วยทรัพยากรที่มันยัง หลงเหลือและและยังมีต่อเนื่องมาตั้งแต่สมัยก่อนมันทำให้ตัวเชียงใหม่เองเนี่ยมีความโดดเด่นมากกว่าที่อื่นนะครับอย่างอีสานเราก็เจอว่าปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนอีสานไม่ได้มีน้อยนะครับระหว่างคนกับต้นไม้แต่ว่ากลายเป็นว่าเมื่อถึงเวลาหนึ่งคนอีสานในพื้นที่
อืม ค่ะ
มีการย้ายถิ่นเพื่อทำงานในเมือง นะครับทำให้เรื่องเล่าแล้วก็ปฏิสัมพันธ์กับต้นไม้เดิมที่เขาเคยมีอ่ะมันมันขาดช่วงไปนะครับแต่ในเมืองเชียงใหม่เองมันก็มีความโชคดีที่ในเมืองเชียงใหม่มันพอจะหล่อเลี้ยงตัวเองได้มีงานทำ
อ๋อ ค่ะ อืม
นะครับคนที่อยู่เชียงใหม่ก็ยังใช้ต้นไม้แบบเดิมต่อใช้พืชพันธุ์แบบเดิมต่อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมว่าถ้าเราจะกลับไปหา หาความสัมพันธ์ระหว่างคนกับต้นไม้ในที่อื่นๆน่ะมันอาจจะยังหาได้แต่ต้องฟื้นนิดนึงแต่ในในขณะที่เชียงใหม่ภาพนั้นมันปรากฏต่อเนื่องมา
ค่ะ อ๋อ ค่ะตะกี้อาจารย์พูดถึงการใช้ทรัพยากรแล้วก็การใช้ต้นไม้แต่ว่าอีกอีกมุมนึงก็คือความเชื่อด้วยหรือเปล่าคะคนเมืองเชียงใหม่หรือว่าคนที่อื่นก็คือมีความเชื่อเรื่องต้นไม้ก็เลยอนุรักษ์มันไว้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราพูดถึงความเชื่อนะครับ
ค่ะ
ในรูปแบบวัฒนธรรมแบบตะวันออกอ่ะตัวนี้เป็นเราใช้ความเชื่อเป็นกลไกหลักในการ อนุรักษ์ทรัพยากรเลยถ้าเราลองพิจารณาดูนะครับเรามีความเชื่อพื้นฐานคือทุกอย่างมันมีชีวิต
อ๋อ ค่ะ
ภูเขามีชีวิตแม่น้ำมีชีวิตก้อนหินต้นไม้สัตว์ป่าทุกตัวก็มีชีวิตแล้วมีเจ้าของ
ค่ะ
นะครับเราก็เลยใช้อย่างทนุถนอมเราเป็นองค์ประกอบหนึ่งในธรรมชาติที่เราใช้แล้วเราต้องขออนุญาตเนาะเราจะขึ้นไปป่าก็ต้องขอเจ้าป่าเราจะทำนาก็ต้องขอเจ้าที่เพื่อทำนาปลูกบ้านก็ต้องขอหมดดังนั้นมันเลยทำให้เราใช้ความเชื่อเนี่ยในการจัดการใช้ทรัพยากรอย่างไม่คึกคะนองอ่าเราใช้อย่างเคารพเช่นกันกับต้นไม้แล้วก็เคารพเพราะเรารู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทรัพยากรมันมันเปลี่ยนแปลงไปในทางลบเราก็จะมีชีวิตที่ไม่มีความสุขนะครับแต่ทีนี้ในพื้นที่อื่นของประเทศไทยเมื่อเมืองมันขยายต้นไม้มันอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ในตลาดต้นไม้นะครับความเชื่อเหล่านี้มันก็ถูกลบหายไปกลายไปปลูกยังมีอยู่จางๆเป็นต้นไม้มงคลชื่อมงคลแต่ในขณะที่เชียงใหม่ชื่อมันไม่ได้มงคลฮะแต่ว่าโดยโดยโลกทัศน์ของเขาอ่ะมองว่ามันสำคัญนะครับแล้วเราก็ยังมีต้นไม้ที่เอามาเหน็บใส่เสาเรือน
อืม ค่ะ อืม อ่า ค่ะ อ
สำหรับวันนี้ต้นไม้ที่ถูกใช้เฉพาะในงานนี้หรือเอามากินในอาหารที่อาหารนั้นก็ต้องกินในวันนี้อย่างเช่นแกงบะหนุนคือต้นขนุนนะฮะ
ื ม อ๋อค่ะ
ก็เอาไว้กินในวันสงกรานต์ปีใหม่เพราะว่ามันจะได้หนุนเนื่องต่อๆไปในปีข้างหน้ามันจะมีมิติแบบนี้เยอะมากทำให้เมื่อมีความเชื่อแบบนี้มันก็เลยทำให้ต้นบะหนุนมันยังอยู่ต้นบะโจกต้นบะโจกคือต้นตะเคราะห์
อ๋อค่ะ อ๋อ ค่ะ
เขาก็เอาใบตะเคราะห์เนี่ยเอาใส่กับตะกร้าเพื่อขนของขึ้นไปเวลาขึ้นบ้านใหม่เพื่อให้มันมีโชคมีชัย
อ๋อ ทุกวันนี้ก็คือยังใช้อยู่
ต้นทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ต้นบะโจกมันก็เลยถูกสงวนไว้ทำงานอะไรแบบนี้นะครับเหมือนกับต้นกล้วยเนี่ยเรายังเห็นทั่วประเทศไทยนะครับเพราะว่ากล้วยเราใช้ในงานแต่งงานใช่ไหมฮะ
อา ค่ะ อา
ใบก็เอามาทำเป็นพานไหว้ครูบ้างงานลอยกระทงบ้างต้นกล้วยมันก็เลยยังอยู่เหมือนกันฮะเมื่อเราใช้งานมันก็ยังอยู่ไอ้ความเชื่อตัวนี้ก็ยังปกปักรักษาแล้วเรายังยังมีความเชื่อในเชิงต้นไม้ใหญ่ครับที่มีการผูกผ้ามีการบวงสรวงแล้วลามไปพัฒนาไปถึงการปลูกต้นไม้ให้เป็นขวัญเมืองเป็นอะไรต่างๆนะครับมันก็เลยทำให้เมืองเชียงใหม่เนี่ยมันมีต้นไม้อายุเยอะๆที่ยังถูกเก็บรักษาไว้แล้วไอ้ความเก็บรักษาเนี่ยมันจะมีกระบวนการในการด้านความเชื่อเข้ามาทำให้ความเชื่อกับต้นไม้ใหญ่มันเจริญเติบโตคู่กัน
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืมอย่างเช่นที่เราอยู่อย่างเนี้ยค่ะคือคณะสถาปัตย์ที่มชใช่ไหมคะเมื่อก่อนอาจารย์ก็เคยเล่าให้ฟังว่าที่นี่ก็คือเป็นป่าจาก
ครับ เป็นป่าดอยสุเทพนี่แหละ
ลงมา อ๋อค่ะแล้วมีต้นไม้ไหนที่ได้ถูกอนุรักษ์มาตั้งแต่แรกไหมคะ
ครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นต้นไม้ที่มีชนิดพันธุ์เช่นเดียวกับข้างบนนะครับก็จะมีต้นอรางตรงนี้นะครับมีต้นสักขนาดใหญ่เลยตรงนู้นนะครับมีต้นดำดงมะกายคัดกลุ่มนี้ครับที่จะเป็นกลุ่มกลุ่มต้นไม้ที่มีชนิดพันธุ์เดียวกันกับบนป่าดอยสุเทพซึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
ไม่ใช่แค่ตรงนี้นะครับชุมชนรอบข้างหรือแม้แต่สวนสัตว์เชียงใหม่เองนะครับก็ยังก็ยังหลงเหลือต้นไม้เหล่านี้ไว้นะครับหนึ่งก็คือเขาไม่รู้จะตัดฟันไปทำไมด้วยนะครับเนื่องจากการใช้ประโยชน์
ค่ะ อืม
ในเชิงเอาไปทำเนื้อไม้มันก็อาจจะไม่ใช่เนื้อไม้ที่มีคุณภาพดีอย่างต้นสักที่เหลือเนี่ยเพราะว่ามันแตกเป็นสองงามแล้วก็เป็นประโยชน์ในด้านร่มเงาแล้วที่สำคัญคือด้วยขนาดมันใหญ่อะฮะคนพื้นที่เขาก็รู้สึกว่ามันจะต้องมีอะไรที่เป็นเจ้าของต้นไม้รักษาต้นไม้อยู่ความเชื่อเหล่านี้ครับก็เลยทำให้ต้นไม้เนี้ยอยู่รอดปลอดภัยมาจนถึงทุกวันนี้
อ่าค่ะ ค่ะก็มีหลายองค์ประกอบที่ทำให้ต้นไม้ทั้งถูกอนุรักษ์ไว้แต่นอกจากต้นไม้ที่ถูกอนุรักษ์มาตั้งแต่เดิมก็ยังมีต้นไม้ที่ถูกปลูกมาแล้วก็มีต้นไม้ที่อาจารย์เมื่อเข้ามาก็ช่วยจัดพื้นที่ให้มันมี
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวรบกวนพาซีไปเดินดูรอบคณะสถาปัตย์สักหน่อยได้ไหมคะอาจารย์
ได้ครับยินดีครับ
โอเคค่ะ
ครับเนี่ยต้นสักใหญ่ฮะต้นสักใหญ่มากใหญ่มากประเภทแบบ
ใหญ่มาก
ผู้ชายสามสี่โอบอะฮะใหญ่แบบใหญ่อย่างนี้เลยนะครับในมหาลัยเชียงใหม่มีไซส์เนี่ยไม่กี่ต้นถึงแม้ว่ามหาลัยเชียงใหม่เองจะเป็นต้นเป็นต้นสักจะมีปริมาณมากที่สุดเลยในบรรดาต้นไม้ในมอ
ว้าว ค่ะ
แต่ต้นสักส่วนใหญ่แล้วมันเป็นต้นไม้ปลูกนะครับต้นไม้ที่มีอยู่เดิมเนี่ยมันมีน้อยตัวนี้ที่มันยังอยู่ได้ที่ผมว่าคือมันแตกเป็นสองง่ามนะครับ
อ๋อ อ๋อคือมันใช้ประโยชน์ไม่ได้หมายถึงว่าตัดออกไปทำเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างงี้
ได้แต่คนโบราณเชื่อว่าไม้สองง่ามเขาเรียกว่าไม้สองนางมันจะมีผีอยู่ นะครับ
อ๋อ
เลยความเชื่อนั้นเองทำให้ต้นไม้ตัวนี้ถูกปกปักรักษาได้มาถึงรุ่นเรานะครับแล้วเจ้าต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้ฮะต้องบอกว่า
ค่ะ อ่า ว้าว
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีอายุห้าสิบปีกว่าๆตามการก่อตั้งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ในอายุของต้นสักเนี่ยถ้าตามตามเกณฑ์ขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้สามสิบปีเนี่ยถือว่าเป็นไม้สักที่พอจะตัดได้เป็นไม้สักที่เลยอายุไม้สักหนุ่มไปนะครับซึ่งสามสิบปีมันขนาดแค่นี้เองอ่ะอันนี้มันตั้งกี่ปีอ่ะทีนี้
ค่ะ ไม่ก็ น่ะ
ใช่ไหมฮะ
ก็เกินห้าสิบเกิน
แน่นอน
เกินร้อยหรือเปล่าคะอาจารย์
แน่นอนอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ที่ฟ้องว่ามหาลัยเชียงใหม่เองเนี่ยฮะมันก็ตั้งอยู่ในพื้นที่ต่อเนื่องจากดอยสุเทพไม้สักเนี่ยเป็นหนึ่งในต้นไม้ที่อยู่ในเวทป่าเบญจพรรณนะครับก็มีไม้สำคัญอยู่ห้าชนิดนะครับเบญจพรรณนะครับ
ค่ะ อืม
มะค่าประดู่สัก แดง นะครับแล้วก็พยุง
ค่ะ
นะครับ ก็ก็บอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่นี้ได้อย่างดีแล้วก็
ค่ะ
มันเป็นตัวหนึ่งที่สืบไปถึงว่าแล้วทำไมธุรกิจทำไม้ถึงต้องมาเฟื่องฟูในภาคเหนือก็เพราะอันเนี้ยเป็นแค่ไม้หลงเหลือ
โหเมื่อก่อนแปลว่า
ไม้ที่ตัดไปแล้วมันจะมีต้นแบบนี้กี่ต้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งต้นที่อยู่มาก่อนการตั้งมหาลัยเชียงใหม่ครับต้นนี้ต้นืสักครับ
<laughs> ค่ะ อ ม ก็นอกจากการดูแลต้นไม้ใหญ่แล้วแต่ว่าเศษใบไม้ที่ร่วงลงมาที่นี่ก็มีการจัดการด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับคือเบื้องต้นเราต้องอธิบายอย่างนี้ครับในพื้นที่ที่ มนุษย์เข้าไปใช้งาน
ค่ะ
โดยส่วนใหญ่แล้วแล้วมันมีต้นไม้เนี่ยมันก็จะมีใบไม้ร่วง ซึ่งไอ้ใบไม้ร่วงเนี่ยมันจะถูกมองเป็นขยะ
อา
แล้วก็ถูกเอาออกไปจากพื้นที่ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในเชิงนิเวศเนี่ยใบไม้ร่วงคือการหมุนเวียนธาตุอาหาร ต้นไม้ดูดธาตุอาหารในดินนะไปสร้างใบสร้างผลแล้วร่วงลงมาสู่ดินนะครับทำให้ดินเนี่ยมันมีคุณภาพดี เนื่องจากมันก็มีจุลินทรีย์มีสัตว์มากินใบไม้นะครับย่อยสลายกลายเป็นหน้าดินใหม่ทำให้เขาอยู่ตรงนั้นน่ะได้นานแสนนาน พอมันมีการเข้าไปอยู่อาศัยของมนุษย์ใต้ต้นไม้นั้นนะครับมนุษย์ก็กวาด ด้วยความอยากให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ขัดขวางการใช้งานที่สะดวกสบายนะครับ ก็กวาดแล้วเอาใบไม้ออกไป มันทำให้การหมุนเวียนธาตุอาหารตรงนั้นวงจรมันขาดไปนะครับเราก็เลยมีโครงการเล็กๆนะครับทำขึ้นมาเพื่อ
ค่ะ
เอาใบไม้ที่มีในคณะเนี่ยแน่นอนว่าเราก็ไม่สามารถปล่อยให้มันร่วงหล่นอยู่ตามถนนหรือลานจอดรถได้นะครับ แต่เราไม่เอาออกจากคณะ
ค่ะ
นะครับ เราจะเอามาทำให้เกิดดิน
อ
ใหม่และกลับเข้าเติมเข้าไป
ืม ค่ะ
ในในดินเดิมที่อยู่ในพื้นที่ของคณะนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ฮะเป็นการ
เป็นปุ๋ยหมัก
ตัวนี้นะครับ ถ้ามองเนี่ยตัวนี้ใบไม้หมักอายุประมาณห้าเดือนเนี่ย มันกลายเป็นดินแล้วนะครับ
อ๋อย่อยสลายไปหมดแล้ว
มันกลายเป็นดินแล้วนะครับ แล้วกลิ่นมันกลิ่นมันหอมนะฮะกลิ่นมันเหมือนดินในป่าเลย
ขออนุญาตดมนะคะโอ้ยจริงด้วย
ใช่กลิ่นมันไม่เหม็นนะครับ ถ้ามันเป็นปุ๋ยเป็นเป็นเป็นดินใบไม้ที่มีคุณภาพเนี่ยนะครับแล้วทีนี้ในในการตรวจวัดคุณภาพเนี่ยนะครับ
อืม
ตัวมันเองเนี่ยครับมันจะมีความสามารถในการอุ้มน้ำถ้ากำแรงๆเนี่ยนะครับเนี่ยมันจะเห็นน้ำซึมออกมาตามง่ามนิ้วเนี่ยฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อจริงด้วยค่ะ
เนี่ยฮะ ครับในสภาพแล้งๆอย่างนี้ยังมีน้ำซึมมาตามง่ามนิ้วแล้วมีสัตว์มาอยู่ด้วยเห็นไหมพอกำแล้วเนี่ยนะครับ มันต้องมีฮะมันต้องมีทีมงานเหล่านี้มาช่วยทั้งตะเข็บทั้งด้วงดินทั้ง
มาช่วยในการ อ่า
ต่างๆแล้วเดี๋ยวพอหมดอาหารแล้วเขาก็ไปเรามีกองใหม่ให้เขาช่วยทำอีกเยอะทีนี้พออ้ามือออกแล้วนะฮะมันจะเป็นก้อนนะครับและไอ้ก้อนตัวนี้มันจะไม่แข็งเหมือนดินถ้าบีบด้วยแรงไม่แรงนักมันจะกลับมาเป็นผงแบบนี้โดยง่าย
<laughs> เอาเป็นก้อน อ๋อ
ซึ่งแบบนี้เหมาะกับการเจริญเติบโตของรากต้นไม้
ค่ะ
มากๆ
ปัญหาหนึ่งที่ต้นไม้ใหญ่ในเมืองต้องเจอ ก็คือการเทปูนทับโคนราก ที่ทำให้ต้นไม้ไม่มีอากาศหายใจ และไม่สามารถชอนไชรากเพื่อหาน้ำและแร่ธาตุได้ ซึ่งความไม่รู้ตรงนี้อาจทำให้ต้นไม้ที่ทรงคุณค่าหลายต้นทั่วประเทศต้องตายลง อย่างเช่นต้นยางนาอายุกว่า สองร้อย ปี ที่วัดเจดีย์หลวงแห่งนี้ ที่ครั้งหนึ่งเคยอยู่ในสภาวะโคม่า จนกระทั่งอาจารย์ป้องได้มาเห็น และระดมทีมมาช่วยเหลือจนต้นยางนาเก่าแก่ต้นนี้รอดชีวิต และได้รวมใจของผู้คนที่มาช่วยกันจนเกิดเป็นกลุ่มเซฟยางนาฮักษาอินทขิล
ค่ะอาจารย์เล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าอาจารย์มาเห็นว่าต้นยางนานี้มันมีความสำคัญแล้วก็คิดว่าต้องการอนุรักษ์ไว้ยังไงบ้างคะ
ตุลาคมเมื่อสองปีที่ผ่านมาในช่วงนั้นนะ มันเป็นช่วงที่เพิ่งหมดฝนไปใหม่ๆแล้วผมก็มาดูต้นยางปรากฏว่าผมพบว่ามันมีกิ่งใหญ่ๆกิ่งหนึ่งมันแห้งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พอมาตั้งคำถามเอ๊ะทำไมมันถึงแห้งในช่วงที่ฝนมันเพิ่งหยุดตกทั้งที่
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยต้นยางมันมีกิ่งที่แห้งได้นะครับมันทิ้งกิ่งได้ แต่ทีนี้ทำไมกิ่งมันถึงแห้งในเวลาที่หมดฤดูฝนไปไม่นานก็เลยดูที่พื้นนะพื้นตอนนั้นเป็นพื้นคอนกรีตนะครับมีการพิมพ์ลายบนพอนคอนกรีตนะมันก็เกิดรอยแยก
ค่ะ
ผมก็เลยแงะรอยแยกดู มันมีรากขนอ่อนของต้นยางขึ้นมาผมเฮ้ยเขาต้องการน้ำนะ
อ่า
เขาต้องการน้ำแต่เขาได้รับน้ำไม่พอพอได้รับน้ำไม่พอเขาจะต้องทิ้งส่วนที่มีชีวิตบางส่วนไปเพื่อทำให้ส่วนที่มีส่วนใหญ่เนี่ยยังอยู่ต่อได้
ค่ะ อ
นะครับผมก็เลยื
ม
ติดต่อไปยังทีมงานมรดกโลกครับอาจารย์ก๊อฟวรลันบอกอาจารย์ก๊อฟครับต้นยางเนี่ยมันจะตาย
ค่ะ
อาจารย์ก๊อฟบอกมันตายไม่ได้นะ <laughs> นี่มันเป็นต้นยางสำคัญด้วยของเมืองนะครับทำยังไงช่วยมันได้ไหมผมก็เลยเล่าแผนการว่าถ้าจะทำให้มันรอดเราควรจะจัดการแบบนี้แบบนี้แบบนี้ได้ปรึกษากันเสร็จนะครับก็เลยต้องเอามานำเรียนท่านเจ้าอาวาสนะครับ
อื ม
ท่านเจ้าอาวาสก็ก็เห็นว่าเป็นต้นไม้สำคัญนะครับแต่ว่าด้วยรูปแบบของการจัดการการรื้อพื้นการอะไรเนี่ย
ค่ะ
มันจำเป็นที่ต้องใช้เงินทุนและมันต้องใช้แรงงานมันไม่ใช่พื้นที่เล็กๆฮะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ยังยัง
อ๋อ ค่ะ
ยังยืนยันในข้อเสนอว่า มันจะต้องรื้อไม่รื้อตอนนี้ก็รอไปก่อนนะครับและยังไงก็ต้องรื้อสักวันหนึ่งแต่
ค่ะ
ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยต้นยางนี้วันหนึ่งจะตายลงต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนก็ตายได้เพราะต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิต
อ๋อ
นะครับ ทีนี้พอต้นไม้ตาย ขวัญกำลังใจของเมืองนะครับมันก็ถูก ตีความไปต่างๆนานาว่าเป็นเรื่องอัปมงคลเป็นเรื่องโชคร้ายแต่จริงๆแล้วกระบวนการที่เราจัดการอย่างไม่ถูกต้องนี่แหละทำให้ต้นไม้ใหญ่สำคัญมันตายซึ่งมันก็มีเหตุมานักต่อนักแล้วในประเทศไทยและต้นตัวเนี้ยอย่าให้เป็นอย่างนั้นอีกเลยแล้วเราควรจะเป็นต้นแบบในการจัดการนะครับพอคุยกันนั้นเสร็จท่านก็ความร่วมมือดีมากนะครับเราก็มีการขออนุญาตกรมศิลปากรเพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่โบราณสถาน
อ่า ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
นะครับทั้งกรมศิลป์เองก็ให้ความสำคัญกับต้นไม้บอกโอ้โหนี่เป็นเคส ต้นแบบเลยที่เราจะต้องร่วมมือกันทำนะครับก็เลยมีการวางแผนมันเกิดขึ้นว่าจะทำยังไงบ้างนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นตัวเนี้ยครับผมพยายามนำเสนอหลักการว่าในการอนุรักษ์ต้นไม้เนี่ย
ค่ะ อ่า
มันคือการจัดการพื้นที่ด้วยนะครับไม่ใช่การจัดการต้นไม้เพียงต้นเดียวเพียงแค่ตัดแต่งบำรุงปุ๋ยรากเฉพาะบริเวณโคนถ้าจะจัดการให้ยั่งยืนเราควรจะมีพื้นที่
อืม ค่ะ
buffer หรือเป็นพื้นที่
อ๋อ
ที่ตั้งใจที่ให้ต้นไม้นั้นมันอยู่โดยที่ในอนาคตเราจะไม่มีการปลูกสร้างใดๆอีกต้นไม้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นข้างบน ก็คือส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่เรามามองไม่เห็นที่ยังอยู่ใต้ดินนะครับมันเป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนสำคัญมากด้วยนะครับ
ค่ะ
พื้นที่ตรงนั้นแหละครับที่เราต้องจัดการให้สิ่งที่มองไม่เห็นนั่นได้แก่ราก และจุลินทรีย์มากมายนะครับได้มาอยู่ตรงนั้นนะครับก็เลยมีการวางแผนในการ
อืม ค่ะ
รื้อถอนพื้นคอนกรีตนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ปรับปรุงระบบการซึมน้ำนะครับปรับปรุงโครงสร้างรากหรือถอนกระบะกั้นต้นไม้ออก
ค่ะ
นะครับแล้วก็รวมไปถึงปรับปรุงดินใหม่เอาดินเอาดินจากที่อื่นเข้ามาซึ่งในเวลานั้นเนี่ยผมใช้ดินดินจากบริเวณใต้ต้นยางนาเดิมที่อยู่ตรงเชียงใหม่ลำพูนนะเอาเข้ามาเพื่อผมมีแนวคิดว่ามันจะต้องมีจุลินทรีย์ที่เหมาะกับต้นยาง
ค่ะ อ๋อ ที่เข้ากัน ที่ที่มันที่มันจะอยู่ได้อ๋อ
ใช่ก็เลยเอามาใส่ต้นยาง ครับเพื่อฟื้นฟูสภาพดินตรงนี้หลังจากนั้นก็วางท่อระบายน้ำนะครับก็มีหลายบริษัทนะครับเข้ามา
ค่ะ
ร่วมกันช่วยงานกันแล้วก็มี
อื ม
บุคคลทั่วไปนะครับตอนนั้นเนี่ยเรามีแนวคิดว่า เอ๊ะในการจัดการฟื้นฟูเนี่ย เราจะเปิด ให้บุคคลทั่วไปเข้ามาช่วยได้อย่างไรบ้าง
อ๋อ เป็นอาสาสมัครมาช่วยเหรอคะ?
ใช่คือตรงนี้มันเป็นพื้นที่โบราณสถานแล้วมันก็จะมีมีโบราณวัตถุอยู่บ้างนะครับแล้วพอเรารื้อออกมาเราก็เห็นละมีพระเครื่องบ้าง
ค่ะ อ๋อ
<laughs> มีทั้งถ้วยชามนะครับที่สามารถระบุอายุได้ด้วยว่าเป็นอายุเท่าไหร่
อ๋อค่ะ
นะครับ แล้วก็งานตรงนี้มันมันมีปริมาณมากพอสมควรนะครับ เราก็เลยจะเอาคนมาช่วยดีกว่าแต่ว่าด้วยความเป็นพื้นที่โบราณสถานเนี่ยมันเหมาะไหมที่เอาเข้ามาก็ก็ถามไปยังทางกรมศิลป์กรมศิลป์ก็บอกว่าถ้ามันเอ๊ะมันไม่มีอะไรที่ที่พอหายไปแล้วแล้วมันจะทำให้คุณค่าของพื้นที่มันลดน้อยลง
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งผมเห็นว่าการเปิดโอกาสให้คนเข้ามาช่วยเนี่ย คนเราได้มีส่วนในการดูแลรักษาเมืองอะ
อื
มันก็จะเป็น
ม
มันก็เป็นความทรงจำหนึ่งเป็นความรู้สึกหนึ่งที่เขารู้สึกว่ามีส่วนร่วมซึ่งผมว่าในการสร้างเมืองแบบโบราณน่ะเขาก็ใช้แบบนั้นนักร้องช่างซอชาวนาพ่อค้าเนื้อวัวต่างๆเมื่อเขาไม่ได้ทำหน้าที่นั้นเขาก็สามารถมาช่วยกันสร้างเมืองมาช่วยกันขุดคูเมืองมาช่วยกันปั้นอิฐได้
ค่ะ <chuckles> อืม
ก็เลยจัดตั้งเป็นโครงการชื่อเซฟยางนารักษาอินทขีลขึ้นมา
อ๋อ
ครับ
สำหรับภารกิจช่วยชีวิตยางนาครั้งนี้ได้เริ่มขึ้นในวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยปฏิบัติการแรกเริ่มขึ้นจากทีมวิศวกรช่วยกันรื้อถอนคอนกรีตที่ทับถมโคนต้น และใช้เสียมลมเป่าดินเพื่อค้นหารากแก้ว ซึ่งโชคดีว่ารากแก้วยังอยู่ในสภาพดี ทีมงานจึงใช้กระสอบป่านคลุมและรดน้ำเพิ่มความชุ่มชื้น จากนั้นทีมนักปฐพีวิทยาก็รับไม้ต่อในภารกิจปรับปรุงสภาพดิน โดยการขุดร่องรอบโคนต้น และใส่ดินที่ปรุงแล้วลงไป เพื่อล่อให้รากขยายออกมา และใช้ดินเดิมกลบ ต่อมาก็เป็นหน้าที่ของทีมที่สาม ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการปูพื้นหญ้า ที่ใช้เทคนิคแบบเดียวกับในสนามกอล์ฟ เพื่อให้การระบายน้ำมีประสิทธิภาพ เมื่องานรักษาระบบรากเสร็จสมบูรณ์แล้ว ทีมรุกขกรก็มาตัดแต่งกิ่ง โดยตัดกิ่งผุและกิ่งที่ไม่จำเป็นออก เพื่อลดน้ำหนักเรือนยอด กำจัดกาฝาก มีการบินโดรนเพื่อสำรวจ ซึ่งทำให้พบโพรงขนาดใหญ่ ซึ่งจำเป็นต่อการปิดเพื่อไม่ให้น้ำเข้า
ค่ะอาจารย์บอกว่าอันเนี้ยเป็นเคสต้นแบบใช่ไหมคะหลังจากการมีการบูรณะต้นนี้แล้วก็ดูแลรักษาพื้นที่รอบๆอะค่ะมีมีเคสอื่นที่ตามมาเป็นเพราะว่าอันนี้เป็นแบบต้นแบบบ้างไหมคะ
ครับ มีฮะเยอะด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณดีผมก็ได้รับประสบการณ์ใหม่นะครับว่าเออจริงๆแล้วเขาอยากทำให้มันดีนะแต่มันไม่มีตัวอย่างที่ดีให้เห็นนะ
ค่ะ ค่ะ
เออดังนั้นเราต้องมีตัวอย่างที่ดีให้เห็นก่อนคนไม่มีใครอยากทำร้ายต้นไม้หรอกครับเพียงแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าทำดีมันทำยังไง
อืม ค่ะ อ่า
นะครับพอเรามีตัวอย่างที่ดีให้เห็นนะครับมีการประเมินมีการปีนตัดแต่งที่เหมาะสมมีการใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสมแล้วมีการรื้อพื้นต่างๆขึ้นมานะครับมันก็เลยกลายเป็นกระบวนการฟื้นฟูในหลายๆจุดนะครับเห็นแล้วก็อยากเอาไปทำตาม
อืม แล้วในเรื่องการเอ่อทำงานในการบูรณะต้นต้นยางต้นเนี้ยค่ะมีขั้นตอนอะไรบ้างคะ
สามหมวดหมู่ด้วยกันที่เราเอาเข้ามาจัดการนะครับกลุ่มแรกก็คือขั้นตอนทางรุกขกรรม
อ่า
นะครับเป็นหลัก สองขั้นตอนทางวิศวกรรมนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับพื้นที่ที่มีการก่อสร้าง
ค่ะ อืม
นะครับสามคือขั้นตอนทาง วัฒนธรรมสามตัวเนี้ยเราทำสอดประสานกันไปนะครับก็มีลักษณะเป็นการจัดการทางภูมิสถาปัตยกรรมเข้ามาร่วมด้วยทำอย่างไรใช้เครื่องมืออะไรไม่ให้กระทบกับโครงสร้างมีการสแกนต้นไม้มีการใช้โดรนบินสำรวจ
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
มันมีโพรงมันมีอะไรที่จะต้อง
ค่ะ
เข้าไปอุดเข้าไปจัดการมีกาฝากหรือไม่นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านสนามหญ้าและการระบายน้ำบริษัททำสนามกอล์ฟเข้ามาช่วยในการออกแบบระบบระบายน้ำใต้ดินหลังจากนั้นแล้วนะครับพอรื้อถอนปุ๊บมันก็จะต้องมีการวางแผนในการปีนตัดแต่ง นะครับปีนตัดแต่งว่าเราจะตัดแต่งกิ่งไหนใช้เวลากี่วันทีนี้ไอ้ขบวนการทางวัฒนธรรมมันอยู่ตรงไหน
ค่ะ ค่ะ
ขบวนการวัฒนธรรมเนี่ยคือร่มใหญ่ๆที่ตั้งแต่ก่อนที่จะทำเนี่ยมีการบวงสรวง
ค่ะ อ๋อต้องมีการแบบว่าทำพิธีก่อนอ่า
มีการบวงสรวงใช่ มีตลอดที่คนจะเข้ามาไหว้มาอะไรแล้วเราใช้วัฒนธรรมตัวนี้ครับเป็นตัวเชื่อมโยงว่ามาไหว้ไหนมาไหว้แล้วก็มาช่วยกันสิ
อ่า
แล้วพอหลังจากที่มีกระบวนการจัดการทางต้นเสร็จปุ๊บเราก็มีการทำบุญสู่ขวัญ
อืม
โดยที่รวมน้ำจากหลายๆที่ฮะมาลด
ค่ะ
แล้วหลักหลายๆที่ที่เราคาดไม่ถึงอ่ะ มาจากแม่น้ำคงคาก็มี
ว้าว
ที่ส่งมานะครับมาจากสิบสองปันนาก็มีที่ส่งมาครับเราคือเราเราจะทำน้ำเนี่ยให้มันเป็นสื่อมงคลมาร่วมกันลดต้นไม้ต้นนี้กันนะมันทำให้เราได้
ค่ะ อ่า
ได้มาชุมนุมกันนะครับโดยวันบวงสรวงได้มาชุมนุมกันทั้งตั้งแต่
อืม
ผู้นำทางจิตวิญญาณพระ
ค่ะ
คนที่มาทำงานทุกคนเข้ามานะครับพวกเราเออได้มาทำแล้วมันสร้างความมั่นใจให้เราอะว่าเออเฮ้ยมัน
อืม
มันจะต้องเป็นไปในทิศทางที่ดีสอง
ทุกคนแบบเห็นด้วยกันทุกคน
ใช่แล้วมันจะไม่ทำอย่างคึกคะนองทุกคนจะทำด้วยความระมัดระวังหล่อหลอมให้เราอยู่ในอยู่ในมิตินั้นตลอดกระบวนการฟื้นฟูต้นยางซึ่งผมว่า
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า
เออมันเป็นอีกมิติแบบเป็นมิติแบบตะวันออกอะที่ที่เราฟื้นฟู
ค่ะ
มรดกทางสิ่งแวดล้อมของเราในลักษณะนี้ครับ
อืม สำหรับคนทั่วไปที่ที่อาจจะสังเกตว่าต้นไม้ต้นเนี้ยน่าไม่น่าจะไม่รอดหรือว่ากำลังดูแบบ ไปไปไปไม่ดีเหมือนต้นยางนาเมื่อก่อนนะคะจะดูสังเกตอะไรได้บ้างอะคะ
ครับ หนึ่งนะครับมีการลักษณะการร่วงของใบ ที่ผิดฤดูกาล
อ่าค่ะ
นะครับ ส่วนใหญ่แล้วต้นไม้บ้านเราต้นไม้เขตร้อนเนี่ยก็จะมีใบร่วงมากในฤดูที่มันไม่มีฝนนะครับส่วนในฤดูฝนเขาก็จะออกดอกออกผลแล้วก็มีใบเขียวชอุ่มแตกใบใหม่แล้วแต่ชนิดนะครับแล้วแต่ชนิดแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาจะมีการแตกใบใหม่เยอะมากในช่วงฤดูฝนแล้วในฤดูแล้งเขาก็ทิ้งใบแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเขาทิ้งใบในฤดูฝนมากๆอันนั้นเป็นคำถามแล้วว่าทำไมครับคือความผิดปกติสอง
อ๋อ
เปลือกต้นมันแตก
ค่ะ
นะครับเปลือกต้นไม้จริงๆแล้ว ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนก็ตามมันควรจะมีลักษณะที่สม่ำเสมอกันมีลักษณะของเกล็ดเปลือกที่เท่าๆกัน
อืม
มันจะแตกเป็นแนวยาวก็มีช่องไฟของความยาวที่ที่อีกนะครับไม่ใช่ว่าฝั่งหนึ่งแตกเยอะมากอีกฝั่งหนึ่งไม่แตกเลยอันนี้ต้องมาวิเคราะห์แล้วมันโดนแดดเผาหรือเปล่า
ค่ะ อืม
มีน้ำท่วมหรือเปล่าตรงนั้นได้รับความร้อนมากกว่าอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่านะครับตรงนี้ครับเป็นลักษณะการการสังเกตเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ
หรือมียางไหลมียางไหลนะครับอันนี้สังเกตได้ชัดเจนนะครับ
อ๋อ ที่บางคนจะบอกว่าเหมือนต้นไม้ร้องไห้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับมียางไหลก็เป็นลักษณะนั้นครับผม
ค่ะ ค่ะ
เรื่องราวของการอนุรักษ์ต้นไม้ใหญ่ในเมืองยังไม่จบแค่นี้นะคะ สององศาตอนต่อไปเราจะไปดูกันต่อกับภารกิจตัดแต่งต้นไม้ใหญ่ของทีมรุกขกรมืออาชีพ และไปคุยกับศาสตราจารย์กิติคุณเดชาบุญค้ำผู้ที่เป็นเสาหลักของงานรุกขกรรมและภูมิสถาปัตย์ในเมืองไทยค่ะ